ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ สั่งปลดฟ้าผ่าอีกรายการ ม้า อรนภางานเข้าอีกโดนสั่งปลดพิธีกรฟ้าผ่าหลังโดนถล่มด่าจนไร้ที่ยืนในสังคม จากกรณีข่าวม้า อรนภาหลังเจ้าตัวได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบนโลกโซเชียลถึงการที่เหล่าบรรดาประชาชนคนทั่วไปรวมถึงเด็กนักเรียนที่ออกมาชุมนุมชูสามนิ้วเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยโดยทางด้านม้า อรนภาได้แสดงความคิดเห็นในทำนองหยาบคายว่านอนแหกจุดๆๆอยู่บ้านไปไม่ต้องมาเรียนเด็กจุดๆๆซึ่งทำเอาชาวโซเชียลเดือดจัดเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันถึงประเด็นดังกล่าวอย่างมากมายจนถึงขั้นประกาศเลิกติดตามกันเลยทีเดียวและก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มกรรชัยได้ออกมาประกาศข่าวผ่านทางรายการที่มีม้า อรนภาเป็นหนึ่งในผู้ดำเนินรายการว่านับจากนี้ไปม้า อรนภาจะไม่มาอ่านข่าวแล้วยุติการทำหน้าที่พิธีกรล่าสุดก็มีข่าวแว่วออกมาว่าม้า อรนภานั้นโดนสั่งปลดฟ้าผ่าอีกรายการอย่างรายการสามแซ่บซึ่งงานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตเข้าไปถามว่าคิดถึงพี่ม้าพี่หนุ่มบอกว่าพี่ม้าจะไม่มาเป็นพิธีกรข่าวใส่ไข่แล้วใจหายเลยค่ะต้องรอดูรายการสามแซ่บทางด้านม้า อรนภาได้เข้ามาตอบกลับว่าก็ไม่รู้ว่าจะไม่ได้ไปอีกหรือเปล่าจากนั้นก็ได้มีชาวเน็ตอีกรายเข้ามาถามว่าพี่ม้าจะไม่ได้ออกรายการสามแซ่บแล้วหรือฮะทางด้านม้า อรนภาตอบกลับเพียงสั้นๆว่าค่ะซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่ายืนยันแล้วว่ายุติการทำหน้าที่แล้วถึงสองรายการ